ถือว่าเป็นส่วนที่เป็นของแข็งอยู่ ถัดไปจะเป็นหนืดหนืดเหมือนพลาสติก ถัดไป เป็นอะไรคะ ของแข็ง ถัดไปเป็นอะไรคะ ของเหลว ส่วนที่เป็นแกน แล้วก็ข้างในสุดแก่นของโลกข้างในก็จะเป็นของแข็ง คาบนี้นะคะ เจตนาคือเขาให้อาจารย์สอนข้อมูลในสไลด์นี้หนึ่งสไลด์ว่าโครงสร้างของโลกเนี่ยนะคะ เขาใช้อธิบายได้ยังไงว่ามันมีแยกออกเป็นเปลือกโลก มีแยกออกเป็นเนื้อของโลก มีแยกว่าเป็นแกนที่เป็นของแข็งบ้างเป็น ของเหลวบ้าง ใช้ข้อมูลทั้งหมดอย่างที่ว่านะคะ ข้อมูลจากคลื่นแผ่นดินไหว ข้อมูลจากความหนาแน่น อาจารย์เอาที่ง่ายก่อนนะคะ ข้อมูลจากความหนาแน่น เราก็จะพบว่าเปลือกโลกมีความหนาแน่นน้อยที่สุด ถัดไปเนื้อโลกก็จะมีความหนาแน่นมากขึ้น แกนของโลกก็จะมีความหนาแน่นมากที่สุดนะคะ ถ้าเอาข้อมูลความเป็นแม่เหล็ก ที่ไหนคะมีความเป็นแม่เหล็กสูงที่สุด
แกน
เพราะว่าแกนของโลกเชื่อกันว่าส่วนที่เป็นของแข็งและของเหลวเนี่ยประกอบไปด้วยโลหะสองชนิดคือ
เหล็ก
นิกเกิลและ เหล็กนะคะ เป็นเหล็กและนิกเกิล เพราะฉะนั้นความเป็นแม่เหล็กก็จะสูงกว่า ถัดไปถ้าใช้ การไหลของความร้อน บริเวณไหนที่จะมีค่าการไหลของความร้อนสูง บริเวณที่อยู่ที่ผิวหรือบริเวณที่อยู่ลึกลงไป บริเวณที่อยู่ลึกลงไปนะคะ ถ้าใช้ข้อมูลจากอุกกาบาต อันนี้ทุกคนจะต้องงงว่ามันเป็นยังไง เมื่อกี้นะคะอาจารย์พูดถึงอุกกาบาตนิดนึงว่าอุกกาบาตเนี่ยมันจะเป็นพูดหรือเปล่าคะ นะคะ อุกกาบาตจะมีทั้งชนิดที่ เป็นหินและก็เป็นหินปนกับโลหะนะคะ เพราะฉะนั้น มันจะมีลักษณะเหมือนกับโครงสร้างของโลก เพราะอะไรคุณจะสังเกตว่าบริเวณที่เป็นเปลือกโลกเนี่ยบางทีเราก็จะบอกว่าเราพบแร่ ใช่ไหมคะ แต่ส่วนใหญ่เป็นหิน นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นหินปนกับแร่ แล้วลึกลงไปในส่วนที่เป็นแกน ส่วนใหญ่คุณก็จะเจอเฉพาะที่เป็นแร่ เป็นโลหะนะคะ เพราะฉะนั้นในสไลด์เนี่ยเป็นสไลด์ที่สำคัญที่สุดของของข้อนี้นะคะ อาจารย์แยก เสียงอาจารย์หายหมดละนะคะอ้าว อาจารย์ให้ดูรูปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มว่าอะไรบ้างที่เขาใช้เป็นหลักฐานนะคะ ถ้าเป็นคลื่นแผ่นดินไหว นะคะ จะมีหลายคนบ่นอาจารย์พูดนอกเรื่องพอถึงเนื้อหาปุ๊บหมดเวลาละนะคะไม่ใช่เดี๋ยวคราวหน้าอธิบายซ้ำอีกทีก็ได้นะคะ คลื่นแผ่นดินไหวเนี่ยเขาจะใช้บอกได้ยังไงว่าโครงสร้างของโลกเนี่ย มันแตกต่างกันนะคะยังไม่ต้องจดตรงนี้นะคะดูรูปนะคะ เวลาคลื่นแผ่นดินเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บนะคะมันเคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในเนื้อของโลกเนี่ยคุณก็จะสังเกตว่าเวลาเราเอาเครื่องไปตั้งไว้ที่ผิวของโลกส่วนหนึ่งนะคะเครื่องวัดออกมาเนี่ยก็จะได้ค่าที่แตกต่างไปจากอีกบางส่วน ยกตัวอย่างอย่างเช่นบริเวณนี้รับคลื่นได้ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น P wave จากนั้นบริเวณนี้นะคะไม่มีเลย จากนั้นตรงนี้มารับได้อีก มันเป็นสาเหตุที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ย้อนกลับไปดูว่าเพราะอะไรถ้าเกิดแผ่นดินไหวที่นี่แล้วทำไมทุกๆจุดบนนี้ถึงไม่สามารถรับ คลื่นได้เหมือนกัน มันมีส่วนหนึ่งที่คลื่นหายไป อันนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากการที่คลื่นมันวิ่งลงไปแล้วนะคะ ไปเจอรอยต่อ เกิดการหักเห หรือคลื่นบางชนิดไปเจอรอยต่อระหว่างส่วนที่เป็นของแข็งกับส่วนที่เป็นของเหลวคลื่นบางชนิดไม่สามารถวิ่งผ่านของเหลวได้คุณก็จะไม่สามารถรับอันนั้นได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อมูลจากคลื่นแผ่นดินไหวทำให้เราสามารถอธิบายลักษณะโครงสร้างที่อยู่ภายในโลกได้ นะคะสั้นๆแค่นี้เองแต่คุณไปขยายความเช่นคลื่นมีสองแบบนะเป็นคลื่นที่วิ่งในตัวกลางกับคลื่นที่วิ่งที่พื้นผิว และคลื่นที่วิ่งในตัวกลางก็มีอีกสองแบบว่าอันนึงเนี่ยเป็นการ อัดและขยายในทิศทางที่เคลื่อนที่ไป อีกอันหนึ่งตั้งฉาก อันนี้ค่ะซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลใหม่ไหมอาจารย์ก็ว่าไม่ใช่ข้อมูลใหม่ เพราะฉะนั้นสาเหตุนะคะวิชานี้เนี่ยเขาจะเรียนรวมกันหลายๆอย่างที่เราเรียกว่าสเปอร์นะคะเพราะฉะนั้นเขาให้อาจารย์สอนอันเดียวคือธรณีภาคธรณีภาคคืออะไรคือส่วนที่เป็นของแข็ง ในของแข็งนี้อันที่เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดคือที่หนาหนึ่งร้อยกิโลเมตรลึกลงไปจากผิว ในส่วนที่หนาหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยนะคะ
ยังขาดคนใหม่สอง
มันเคลื่อนที่ไปมาตลอดเวลาตามทฤษฎีเพลทเทคโทนิก แต่ก่อนที่เขาจะให้พูดพวกนี้เนี่ย ก็จะให้คุณต้อง ทำความเข้าใจว่าการที่จะบอกได้ว่ามันเป็นของแข็งถัดไปเป็นพลาสติกถัดไปเป็นอะไรเนี่ยมันจะต้องใช้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาประกอบกัน แล้วอันที่ง่ายที่สุดก็คือความเป็นแม่เหล็กอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราเรียนมานานแล้วใช่ไหมคะแต่อย่างข้อมูลจากแผ่นดินไหวเนี่ยก็คือเหมือนให้ดูรูปเมื่อกี้ว่าบางทีเนี่ยเราดูแล้วเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะข้อมูลอย่างนี้มันใช้ยังไงนะคะหรือถ้าเป็นอย่างอันอื่นเนี่ย มันเป็นส่วนที่อาจารย์พูดไปแล้วทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ แต่อาจารย์ไม่อยากดูไปทีละสไลด์เสร็จแล้วคุณก็อุ้ยเป็นวิชาการมากนอนหลับ เพราะนั้นเราเล่าในภาพรวมก่อน แล้วคุณสามารถดูได้จากสไลด์พวกนี้ทีหลังคุณก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร อย่างเช่นอันนี้จะเป็นภาพที่แสดงคลื่นที่เคลื่อนสองแบบนะคะ หรือนะคะอีกรูปหนึ่งก่อนที่เราจะเลิก ถ้าดูจากความหนาแน่น คุณก็จะสังเกตว่าความหนาแน่นเนี่ยของส่วนที่เป็นต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันไป mantle นะคะ ส่วนที่เป็น core ที่เป็นของเหลว core ที่เป็นของแข็งที่อยู่ข้างในสุดนะคะ ถ้าดูความหนาแน่นก็จะแตกต่างกันนะคะ ดูความเร็วของคลื่น ไม่ว่าจะเป็น P wave หรือ S wave ก็แล้วแต่ความหนาแน่นก็จะแตกต่าง เอ่อ ความเร็วก็จะแตกต่างกัน ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราสามารถบอกได้ว่าโครงสร้างภายในของโลกเนี่ยมันแตกต่างกัน หรืออย่างอุกกาบาตที่อาจารย์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ พูดไปเมื่อกี้ว่าอุกกาบาตเนี่ยเราก็จะพบว่ามีหลุมอุกกาบาตอยู่ตามผิวโลกเยอะแยะ แล้วอุกกาบาตก็จะมีส่วนประกอบทั้งที่เป็นโลหะเป็นหิน มันก็จะเหมือนกับโครงสร้างภายในของโลกว่าบางส่วนเป็นหินบางส่วนเป็นโลหะ แล้วแน่นอนโลกเราก็จะเกิดพร้อมๆกับ ดาวหางอุกกาบาตดาวเคราะห์ดวงอื่นๆดวงอาทิตย์ เพราะว่าอยู่ในระบบเดียวกันตามที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานแล้วก็หาข้อพิสูจน์มา หนึ่งในนั้นก็คือเอาอุกกาบาตมา dating หาอายุก็จะพบว่าอายุมันใกล้เคียงกับโลก เอาหินจากดวงจันทร์มา dating อายุก็จะใกล้เคียงประมาณนี้ค่ะอ่ะ ใครจะถามอะไรไหมคะ มีเวลาก็ไปดูสไลด์ต่อ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์ก็ให้ดูสไลด์อีกนิดนึงมันมีอีกไม่กี่อันนะคะ แต่ก่อนที่จะมาเรียนชั่วโมงหน้าอาจารย์บอกเลยนะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องหินและแร่ มีเวลาก็ไปปรึกษา Professor Google นะคะ คีย์เข้าไปว่าหินแร่เป็นยังไง แล้วก็ หาความรู้มาก่อนล่วงหน้า เดี๋ยวอาจารย์จะได้ถามแล้วก็แจก ของรางวัลนะคะ อ่าใครจะเรียนที่อื่นเชิญได้เลยค่ะ